ความฝันของเขาอะคือเขาต้องการเหมือนเหมือนคนอื่นมีความสุขอะค่ะ แล้วก็ชอบ ทางด้านจิตอาสาทุกอย่าง คือจะช่วยเหลือไม่ว่าจะน้ำท่วมจะไฟไหม้หรือจะด้านกู้ภัยอะค่ะ คือพี่ต้นนี่คือจะแบบเสียสละมาก คือพี่ต้นเนี่ยทำด้านจิตอาสามาก่อนที่จะมาเจอกับพี่อะค่ะ พอเขาทำมาคือ สามสิบ กว่าปีได้แล้วค่ะ พอมาคบกับพี่ต้น พี่ต้นก็คือชอบช่วยเหลือด้านสังคมมาก ก็เลยดึง ปุ้ยเข้าไปช่วยด้วย คือเขาชอบ เขาชอบคิดเสมอว่า ต้องการแบบ ต้องการแบบให้คนอื่น ไม่เดือดร้อนนะคะ บางทีกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ย ออกกลับมายันเช้าก็มีอะค่ะ เขาบอกเขาเคยพูดนะ เขาบอกเขายอมตายได้นะ ยอมตายเพื่อที่ให้คนอื่นแบบรอดอะค่ะ คือเขาจะมีคำปฏิญาณของเขาอะ บางทีอย่างเงี้ย อย่างปุ้ยก็จะพูดกับเขาว่าเสี่ยงไปไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะพูดเหมือนแบบว่าไม่เป็นไร ให้เขาปลอดภัย คือเขามาทางด้านนี้นะคะ เขาบอกเขายอมอะค่ะ รู้สึกภูมิใจเขานะพี่ คือรู้สึกภูมิใจเขาว่า ขอบคุณเขา ที่ ขอบคุณเขาอะ รู้สึกภูมิใจแทนเขาและน้องๆ ก็ไม่มีใครลืมเขานะคะ ก็จะสานต่อฝันเขา คือตอนนี้ก็มีเปิดฐานให้เขา รถก็ทำไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็คือเป็นพวกน้องๆ แล้วก็เปิดฐานธนภพให้เขาอะค่ะ จะสานต่อความฝันของเขาค่ะ จะไม่ล้มเลิกอะค่ะ พี่ต้นฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ไม่ลืมเขา แล้วก็ เขาคอยดูอยู่อะค่ะ คือเขามาบอกว่าเขาคอยดูอยู่ คือเขาก็ยังไปเข้าฝันน้องๆนะ ว่า ยังไปแซวว่า อย่าลืมนะความฝันของเขา แล้วก็น้องๆทุกคนก็จะทำตามความฝันของได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยพี่ ให้คนอื่นไม่เดือดร้อน แต่เขายอมพลีชีพได้นะคะ